ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC น้ำพริกกะปิลูกมะอึก แซ่บๆ ใส่กุ้งแห้ง เนื้อล้วนๆ เครื่องแน่นๆ พร้อมกับลูกมะอึก สรรพคุณทางยามากมายถึง 19 ชนิด ทานคู่กับหน่อไม้ และผักสดๆ เช่น ถั่วพู แตงกวา มะเขือกรอบ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือกรอบแบบลูกกลมๆ หรือมะเขือกรอบแบบลูกรีๆ บางพื้นที่ก็เรียกว่ามะเขือตอแหลค่ะ อย่างเช่น อำเภอเมืองจังหวัดตาก ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนิดวีแฟมิลี่ก็เรียกว่ามะเขือตอแหลเช่นกันค่ะ น่าทานไหมคะ FC ส่วนเรื่องรสชาติการันตีได้ 100% ค่ะ ว่าอร่อยสุดๆ แซ่บๆ รสชาติกลมกล่อม อร่อยถูกอกถูก